ครับ แล้วลูกพี่นะครับพอดีลูกพี่ได้รถแคมรี่มานะครับ เรียกให้มาดูนะครับ นี่นะครับแคมรี่ไม้บรรทัดเล็กปี 2000 นะครับ ตัวแรกๆนะครับ รถก็ค่อนข้างสีค่อนข้างเต็มนะครับ ลูกพี่ก็ขับผ่านมานะครับ ก็เลยแบบ เนี่ยมีอย่างนี้นะครับพ่อค้าเราจะมีน้ำใจกันแบบนี้ ก็คือ แวะให้ดู นะครับ ว่า เราจะทำไหมงานตัวนี้เอาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บังเอิญดูแล้วผมก็ พอได้นะครับ ลูกพี่แบ่งให้เรามองว่ายังพอเหลือกำไรบ้างก็ นะครับ เอามาทำกินต่อนะครับ นี่คือชีวิต นะครับ ของ คนทำรถมือสองนะครับ อะไรก็ต้องเอาอย่างที่ผมบอกบางทีเรามองเนี่ย มันพอได้เราต้องเอาแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูว่า before กับ after นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีเก็บงานอย่างที่ผมเคยบอกก็ ต้องไปเก็บงานกัน นะครับ ก่อนจะลงขายนะครับ ทุกครั้ง นะครับคันนี้ก็เช่นกันนะครับ ราคาหลักหมื่นถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองทักมาดูนะครับ Nano oK นะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ Nano oK นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นรถแคมรี่นะครับ ปี 2000 นะครับ มี Airbag ABS นะครับ ตัวนี้ สีสันก็ค่อนข้างเต็มนะครับ ติดแก๊สแล้วนะครับ แก๊สหัวฉีดนะครับตอนนี้น้ำมันแพงๆนะครับ ก็ได้แก๊สนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ ดูหลังคากันมาคายังสวยนะครับ อันนี้ภายในนะครับ ด้านคนนั่งนะครับ เบาะเบอร์ก็ยังดีนะครับ มีย่นมียุบบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามอายุเขาแต่คอนโซลหน้าดีนะครับแอร์แบ็กไม่เคยแตกนะครับ คอนโซลไม่แตกไม่บวมนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ ก็ยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ แผงหลังคาก็ยังโอเคนะครับ นี่อีกฝั่งนึงนะครับ ก็ยังพอดูได้ครับ ถือว่าโอเคครับ หนังหนึ่งยังดีอยู่ ครับ อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับ นี่คือคอนโซลหน้าเขานะครับ เรือนมงเรือนไม้สวยนะครับ ยังดีอยู่ มีจอนะครับ จอสองดินนะครับ แอร์เป็นแอร์ระบบ ดิจิตอลนะครับ แอร์แบ็กมี2ลูกนะครับ มีตัวนี้ลูกหนึ่งนะครับพวงมาลัยตัวนี้ ลูกหนึ่งแล้วก็ ตรงนั้นอันหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันบ้างนะครับ ไมล์280,000นะครับ มีแก๊สแล้ว มีเครื่องนะครับ ติดแล้ว นะครับ เครื่องก็ยังค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่าเดินเรียบดีนะครับตามอายุอานามเขานะครับ คันนงคันหน้าก็ยังเดิมนะครับเนี่ยมีเลขอยู่นะครับ นี่นะครับ ตะผมตะเข็บก็ยังเดิมนะครับ แก๊สก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นหม้อต้มเล็กแล้ว นะครับตอนนี้ไปติดใหม่ก็ชุดหนึ่ง 3-4 หมื่น นะ ได้แก๊สไปก็คุ้มนะครับ เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ แก๊สหัวฉีดยังถือว่าใหม่อยู่นะครับก็ใช้ได้อีกนานแล้วครับผมมองนะครับที่ยุคน้ำมันแพงๆงี้ก็พิจารณากันไว้นะครับ ไดชาร์จใหม่นะครับ หม้อน้ำใหม่นะครับ สี66ปีหน้านะครับก็ใช้กันไปก่อนเลยนะครับไปใช้งานได้เลย นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ รถ คือรถแบบ ติดแก๊สนะครับยุคน้ำมันแพงนะครับตัวนี้แก๊สหัวฉีดนะครับ ก็ลองพิจารณาคันนี้ไว้อีกคันครับ โตโยต้า Camry ปี 2000 นะครับปี 2000 นะครับใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับ Nano oK ยินดีรับใช้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับอย่างที่ ผมบอกพาออกไปซื้อรถกัน นะครับ Camry ปี 2000 รถเบื้องต้นเนี่ยผมดูแล้วมันผ่านนะครับ ก็เลยต้องเอากลับมาเก็บงานทำมาหากินกันมันก็มีบ้างที่เราต้องมาเก็บงานนะครับแต่เบื้องต้นดูแล้วมันโอเคนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงนะครับแต่มันจะมีคลิปแจงอีกว่าทำอะไรไปอะไรไงยังไงอย่างเงี้ยรายละเอียดพวกนี้ปลีกย่อยเลย นะก็ไปดูกัน นะครับเวลาชงรถออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอีก EP หนึ่งนะครับแต่อันเนี้ยตอนเนี้ย ก็ออกไปซื้อรถนะครับเท่ากับ Camry เนี่ยผมซื้อมาได้มาทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขายกินไปแล้วนะครับ ก็ขอโทษนะครับเพื่อนๆที่ YouTube ที่เห็นคลิปนี้แล้วบางทีอยากได้รถรุ่นนี้พอดีผมลงไปแล้วนึกว่ารถมันยังอยู่อะไรเงี้ยก็ สรุปรถคันนี้ผมทำออกมา ทำเสร็จปุ๊บก็ไม่นานนะครับก็ขายก็ประมาณวันสองวันนะครับขายไปแล้วนะครับไงก็ติดตามกันไว้นะครับเผื่อมีรถคันไหนที่ผมยัง เอามาลงแล้ว ยังอยู่ก็ทักกันมาได้นะครับหรือไม่ก็ไปติดตามใน Facebook Nano OK นะครับเพราะในนั้นจะลงเร็วหน่อยนะครับอันเนี้ย ก็ ใน YouTube เนี่ยจะช้านิดนึงเพราะผมก็ต้องทำคลิปตัดคลิปด้วยอะไรด้วยแล้วกว่าจะมาลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางคันก็ยังอยู่นะครับ อย่างวีโก้อย่างเงี้ยปี 2010 เครื่องเบนซินนะครับ 200,000 กว่าบาทก็ยังอยู่นะครับอันนี้ติดต่อมาได้ยังทักมาได้อยู่นะครับ ก็ ยังไงก็ไปหากินด้วยกันนะครับ คุยเฟื่องเรื่องรถมือสองนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีสวีดัต Nano oK ครับ
في أقصى اليمين ولاعب في أقصى الشمال.